ยา ฮัลโหลวันนี้หวัดดีจ้า ไม่เจอกันหลายวันเลย เพิ่งเจอกันเมื่อสองวันที่แล้ว หรือเปล่า จริงๆคลิปนี้อัดเมื่อสองวันหลังจากที่เวเฟอร์ไลฟ์เสร็จนะนะไลฟ์ร้องเพลงไงล่ะ เอาล่ะ วันนี้ก็อยู่กับเวเฟอร์ยังไงล่ะ Kurolumi Wafer เจ้าแม่แมวดำ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับในรายการ Kurolumi Wafer เจ้าแม่ Talk Talk อี พี ที่สองกันแล้ว สองข้างนี้นี่สองเย่เย่ซึ่งหัวข้อในวันนี้ที่เราจะมาพูดกันก็คือ ของเล่นที่มีในสมัยเด็กและปัจจุบันอยากได้กลับคืนมาไงตบมือ วู้ฮู้ เย้ เอาล่ะก่อนที่เราจะเริ่มกันเดี๋ยว วางหมอนดีๆก่อน เรามา วางแก้วแป๊บ เกะกะเดี๋ยวปัดตก เอาล่ะก่อนที่เราจะพูดกันนะเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า ทุกคนเคยมีประสบการณ์สมัยเด็กใช่ไหม สมัยเด็กที่แบบว่า ซื้อของเล่นมาเล่นนะช่วงก็เป็นช่วงที่แบบเด็กสมัยนั้น จะมีพวกของเล่นโมเดลออกมาบ้างแล้วแหละแต่ของเล่นที่สมัยนั้นน่ะก็คือของเล่นจริงๆเลยแบบ ทำมาเพื่อเล่นโดยเฉพาะเลยยังไงล่ะ ซึ่ง เวเฟอร์เองก็อยู่ในช่วงนั้นเหมือนกันแต่ไม่บอกนะว่าอยู่ในยุคไหนนะ เดี๋ยวรู้อายุเวเฟอร์ จริงๆเวเฟอร์อยู่มาร้อยปียังไงล่ะในสมัยเด็กๆอ่ะคือทุกคนเคยเล่นของเล่นใช่ไหมแล้วแบบพอโตขึ้นมาแล้วแบบเฮ้ย อันเนี้ยเราเคยมีเราเคยเล่น คิดถึงจังเลยอยากได้กลับคืนมาแต่ว่า บางอย่างมันหาซื้อยากซึ่ง ซึ่ง วันนี้เวเฟอร์จะมาพูดเกี่ยวกับห้าอันดับห้านี่ห้า ห้าอันดับของเล่นที่เวเฟอร์ เคยมีสมัยก่อนและตอนนี้อยากจะได้มันกลับคืนมายังไงล่ะวู้ฮู้ เย่เอาล่ะเราไปเริ่มกันที่ อันดับที่ห้ากันเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปเลยอันดับที่ห้า เอาล่ะอันดับที่ห้านั้นก็คือเป็นของเล่นที่ อ่าในปัจจุบันเนี้ยนะก็ยังมีขายอยู่นะเพราะว่ามันเอามาทำใหม่แบบมันเป็นตัวที่อ่าได้รับความนิยมสูงซึ่งถ้าเวเฟอร์พูดชื่อไปเนี่ยเชื่อว่าทุกคนจะต้องรู้อย่างแน่นอนว่ามันคือตัวอะไร เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วรุ่นราวคราวเวเฟอร์น่ะก็จะรู้อยู่แล้วร้อยปีร้อยปี นั่นก็คือไดจูจินนี่เลย ตามภาพข้างๆเวเฟอร์นี่เลย ไดจูจิน หรือ หุ่นยนต์รบในขบวนการ อ่า จูเรนเจอร์ แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้พูดถึงไดจูจินนะแต่พูดถึงว่าของเล่นขบวนการเซนไตสมัยก่อนซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเวเฟอร์มีไดจูจิน มีอ่าไดเรนเจอร์ใช่ไหมที่มันเป็นมังกรตุ้มงตุ้มงกับอีกซีรีส์หนึ่งเวเฟอร์จำไม่ได้เฮอริเคนเจอร์มั้ง ที่มันที่มันรวมร่างแล้วกลายเป็น อ่า มันก็หุ่นยักษ์ทุกตัว ที่มันมีดาบซามูไรอะ ที่มันเป็นหุ่นยักษ์แล้วมีดาบ ด้วยอะ ไม่รู้ชื่อซีรีส์อะไรจำไม่ได้ละอ่ะแต่เวเฟอร์มี มีสามตัวเลยแล้ว เมื่อก่อนนี้นะ ถ้าพูดถึงหุ่นรบใช่ไหม อ่าของเล่นซูเปอร์เซนไตเนี่ย เราพูดถึงหุ่นรบอย่างเดียวก็ไม่ได้ใช่ไหม เพราะเวเฟอร์ก็มีจูเรนเจอร์เนี่ย ครบทั้งห้าสีเลยรวมถึงสีเขียวด้วย ใช่ มีสีเขียวที่มีเกราะด้วย เมื่อก่อนนี้ของเล่นพวกนี้แข็งแรงมาก คือเวเฟอร์เล่นจนไม่รู้จะเล่นไงและมันก็ไม่พังเลยอะนะ มีแต่หาย เพราะว่ามันจะมีแบบพวกอาวุธชิ้นเล็กชิ้นน้อยอันนี้หายใช่ แต่ว่าพวกของชิ้นใหญ่ๆเนี่ยไม่มีหายเลย อยู่ครบเลย แต่ตอนนี้มันไม่อยู่แล้ว นอกจากนี้นะ นอกจากเวเฟอร์จะมีอ่าตัวของอ่าพวกเรนเจอร์ตัวเล็กๆใช่ไหมสีแดงสีเวเฟอร์มีอาวุธมันครบอีกต่างหาก ใช่เวเฟอร์มีอาวุธครบเลย ซึ่งเมื่อก่อนนี้มันเล่นสนุกมากเอามารวมกันเป็น super machine ยิงใหญ่ๆเท่ๆเลยยังไงล่ะ ใช่ เมื่อก่อนนี้เป็นอะไรที่น่าคิดถึงมากเลยนะ แล้วเวเฟอร์น่ะเล่นทุกวันเลยแบบจับมาประกอบร่างรวมร่าง แต่ที่เวเฟอร์บอกถึงไดจูจินเพราะว่าเวเฟอร์ชอบหุ่นตัวนี้มากที่สุด สมัยเวเฟอร์เด็กๆเนี่ยนะ คิดเสมอว่าหุ่นยนต์ที่ไม่มีปากอ่ะมันเท่กว่า ใช่ เพราะว่าถ้าทุกคนจำได้นะซูเปอร์เซนไตสมัยก่อนอ่ะ หุ่นยนต์อ่ะ หรือว่าขบวนหรือว่าพวกหุ่นยนต์ประกอบร่างทุกทุกอ่าหลาย ๆ เรื่องอ่ะ มันจะมีปากใช่ไหมมันจะมีปากเป็นเป็นหุ่นแล้วมีปากเวเฟอร์เมื่อก่อนเนี่ยเวเฟอร์ไม่ไม่ชอบเลย ไม่ชอบพวกที่มันมีปากเลยเวเฟอร์ชอบที่มันแบบเป็นแบบปากไม่มีแบบปิดปากเหมือนกันดั้มอะไรอย่างเงี้ยที่แบบปิดปากอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไดจูจินเป็นหนึ่งในนั้น แต่พอโตขึ้นมาเนี่ยเวเฟอร์กลับชอบร่างที่มันรวมร่างกับดากอนซีซ่าที่ไม่ได้รวมร่างที่มันจะเป็นอีกร่างหนึ่งไม่ใช่ไม่ใช่ไดจูจินร่างสุดยอดนะร่าง True Form นะแต่เป็นร่างที่มันจะมีสามเหลี่ยมอยู่ตรงกลางอ่ะตามรูปนี้นี่ตามรูปนี้เลยเอ้ยหมอนนี่รำคาญจริง <laughs> อันนี้เลยไปนู่นเลย ตามตามรูปนี้เลยนะแต่หมอนเอาออกไปได้ไม่ได้ <laughs> เข้ามาก่อน โอเคตามตามรูปนี้เลยนะ เนี่ยตามนี้เลยเวเฟอร์กลับชอบตัวนี้มากกว่าไดจูจินนะ อ่า มันก็คือเมื่อก่อนเนี้ย ด้วยความที่จูเรนเจอร์มันค่อนข้างดังดังในสมัยเวเฟอร์ใช่ไหมตอนนั้นอ่ะมันอ่าทางเมกามั้งซื้อลิขสิทธิ์ไปเป็น Power Ranger เวเฟอร์ยังคิดว่ามันเป็นจูเรนเจอร์อยู่เลยใช่ปะโอเค เราจะไม่พูดถึงเรื่องนั้นมันเป็น talk talk อีก topic หนึ่งวันนี้เราพูดถึงของเล่นสมัยก่อน ซึ่งถามว่าทำไมให้เวเฟอร์ให้มันเป็นอันดับที่ห้าเพราะว่าสมัยเนี้ยมันยังหาซื้อได้ อ่า ตอนนี้มีที่มันเป็นหุ่นเหล็กอะจำค่ายไม่ได้ของค่ายอะไร ซึ่งมันจะเป็นเหล็กทั้งตัวแล้วจุดขยับก็เยอะมาก แต่ราคาก็สูงพอๆกับไอตัวเนี้ยสมัยก่อนเลย ราคาพอๆกันเลย แต่จุดขยับมันเยอะกว่าด้วยความเทคโนโลยีที่มันล้ำสมัยกว่าใช่ไหม ซึ่งเวเฟอร์ก็ยังซื้อไม่ได้ เพราะว่าไม่มีตังค์ <laughs> พูดกันง่ายๆคือเวเฟอร์ไม่มีตังค์ แต่มันก็ยังมีซูเปอร์มินิพา ซึ่งถ้าเวเฟอร์ไม่ติดผ่อนมอเตอร์ไซค์แล้วก็อยากได้ของชิ้นอื่นๆ เวเฟอร์ก็คงจะซื้อครบเซตมาเลย เพราะว่า ได้ทั้งหุ่นได้ทั้งดราก้อนซีซ่ารวมๆแล้วประมาณไม่เกิน สี่พัน เป็นซูเปอร์มินิพา อย่างนี้เลย นะ ตามรูปนี้ เนี่ย ซึ่งมันหาซื้อได้ไง เวเฟอร์ก็เลยให้มันอยู่ในอันดับที่ห้า อันดับแรก ไม่ได้หายากอะไร แค่ยังไม่อยากซื้อเท่านั้นเอง ไม่มีตังค์ตอนนี้เนาะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปอันดับต่อไปกันเลย ต่อมาอันดับที่สี่กันแล้ว สี่ไม่มีทำมือไม่ได้ ไม่รู้ทำยังไง เอาเป็นอย่างนี้กัน อันดับที่สี่ อันดับที่สี่ก็คือ นี่เลย เซตทาซานแฮปปี้มิว ทุกคนเคยเห็นรู้จักไหมเซตทาซานแฮปปี้มิวรู้จักปะ บางคนอาจจะทัน บางคนอาจจะไม่ทัน สมัยก่อนซื้อแฮปปี้มิวในร้านแมคโดนัลล์เนี่ย มันจะแถมของเล่นใช่ไหม ซึ่งซื้อชุดหนึ่ง อันนี้ขึ้นใหม่ละ ซื้อชุดหนึ่ง แถมชุดหนึ่ง นะ ก็แถมมามันจะเป็น ตัวของเล่น แล้วก็มีฐาน ซึ่งจะมีทั้งหมดตามนี้ จำไม่ได้ละกี่แบบ อ่า สี่ห้าหกแบบมั้ง ประมาณนี้ ซึ่งเมื่อก่อนนี้เวเฟอร์มีครบชุดเลย ครบเซตแล้วเล่นได้ทุกตัวไม่มีพังด้วย แต่ด้วยความที่โตขึ้นมา มันต้องการของเล่นที่แบบทันสมัยกว่านี้ก็คือ เวเฟอร์ก็ไม่สนใจพวกโมเดลที่มันขยับแขนขาได้แล้วใช่ไหม อันนี้เวเฟอร์ก็เลย บริจาค ซึ่งถ้ามันยังอยู่สมัยนี้นะ มันสวยมากทุกคน ดูดิ ดูดูเห็นทาซานที่ห้อยต่องแต่งนั้นปะ คือมันสามารถที่จะ ดึงเอานงลงมาแล้วมันก็จะปีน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 ขึ้นไปอ่ะ แล้วเห็นไอ้ลิงตัวนั้นป่ะ มันขยับได้ทุกคนมันเดินได้อ่ะ มันเท่มาก มันแบบ มันมีไว้เล่นอ่ะ อย่างที่เวเฟอร์บอกมันมีไว้เล่น ซึ่งมันสนุกมากทุกคน นะเวเฟอร์น่ะ พูดตามตรงว่าอยากได้คืนมา แต่ว่าเวเฟอร์มันหาซื้อยากด้วยความที่มันแบบหลายปีมากๆ จนตอนเนี้ยหาซื้อยากมาก มีก็เป็นคนที่แบบมันหลอมแหลมอ่ะ คือแบบมีทั้งเซตอ่ะไม่มี หรือมีก็ไม่รู้เวเฟอร์ไม่ไม่ไม่เหมือนกัน แต่ว่า แต่ส่วนใหญ่จะมีแบบหลอมแหลม เช่น มีตัวทาซาน ไม่มีฐานอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าครบเซตเนี่ยมันก็ราคาที่สูงมากเลย ราคาแบบหูฉีกเวเฟอร์ซื้อไม่ไหว อันเนี้ยเป็นของเล่นที่แบบ นะ ชุด Happy Meal ใครๆก็รู้ใช่ไหมว่าของเล่นมันจะค่อนข้างแบบ เออมันดีอ่ะ แล้วมันมีหลายเซตด้วยนะ มันไม่มีแค่เซตทาซานนะ จริงๆมีเซตอื่นๆอีกเยอะแยะเลย ซึ่ง มันสวยมาก เวเฟอร์บอกตรงๆมันสวยมาก แล้วเวเฟอร์ก็อยากได้คืนมามากๆเลยล่ะ โอเค เอาเป็นว่า เราไปอันดับต่อไปกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้การเสียเวลา ไปเลย เรามาอยู่อันดับที่สามกันแล้ว ซึ่งอันดับเนี้ยบอกตรงว่าโอเค มันก็ยังมีอยู่ แต่ว่ามันไม่ใช่เซตนี้ไง เวเฟอร์อยากได้เซตนี้ นั่นก็คือ Lego Bionicle อ่า หลายๆคนรู้จักและคุ้นเคยกันด้วยใช่ไหมล่ะ Lego Bionicle เนี่ย มันเป็น Lego นะ ตัวต่อ Lego ซึ่งตอนนี้ Lego มันก็ยังมีแหละ แต่ว่าเซต Bionicle อ่ะมันไม่มีแล้ว ตอนนี้มันเป็นพวกฮีโร่พวกอะไรแทนแล้ว ซึ่งเป็นพวกแบบซูเปอร์ฮีโร่มาเวลอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า Bionicle เนี่ยมันไม่มี ซึ่งเซตที่เวเฟอร์อยากได้อ่ะคือเซตโบนล็อก ไม่ใช่โบลลี่นะ โบลลี่นะมันดราก้อนบอลแซดโบนล็อก ใช่ปะวะ โบนล็อก เออ โบนล็อก มันเป็นตัวกลมๆอ่ะ อย่างเงี้ยในรูปเนี่ย เห็นไหม ตัวกลมๆแล้วออกมามันแบบกางแขนแบบน่ารักน่ารักเท่ๆเลย มันน่ารักอะว่าง่ายๆมันกลมๆดีเวเฟอร์ชอบ มันกลายเป็นกลมๆได้แล้วมันน่ารักมาก ตัวมันป้อมๆแบบอ้วนๆน่ารักมุ้งมิ้งอะเวเฟอร์ชอบเพราะมันน่ารักเนี่ยแหละ ซึ่งเวเฟอร์เคยมีตัวสีแดงตัวเดียว ที่เห็นในเนี้ยเวเฟอร์มีสีแดงตัวเดียว ตอนนั้นเวเฟอร์ไม่ได้เก็บตัวนี้ ดันไปเก็บราชิ ราชิเนี่ยมีครบเลย แต่ราชิเนี่ยเวเฟอร์ก็ยังมีอยู่นะ ราชิยังมีอยู่ แต่เป็นเป็นชิ้นๆไปแล้ว <laughs> เพราะว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าเป็นเมื่อก่อนไง มันมันมีไว้เล่นอะเวเฟอร์ก็ยำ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 ไปเรื่อย แต่ที่อยากได้จริงๆคือโบนล็อกตัวตัวเนี้ยเซตเนี้ยอยากได้มาก เพราะว่า คือของเล่นสมัยก่อนอะมันไม่ได้เป็นแค่กล่องโง่ๆที่แบบว่ากล่องกระดาษใช่ไหมซื้อมาแกะแกะแกะต่อเสร็จทิ้งกล่องหรือว่าเอากล่องมาตั้งโชว์ คือตัวกล่องมันมีลูกเล่น คือไอ้กลมๆพอกลายเป็นกลมๆใช่ไหมอยากให้มันเท่ๆใช่ไหมมายืนเซตเท่ๆละอ่ายืนทำท่าเท่ๆกางแขนแบบเป็นบนล็อกสามารถผงกหัวงึกงึกอย่างเงี้ยได้อะอ่ะฮะ อันนั้นว่าเท่แล้ว ที่เท่กว่าคือสามารถทำเป็นตัวกลมๆแล้วตรงฝามันจะมีเดือยออกมา เราเอาบนล็อกไปห้อยไว้แล้วปิดฝาแล้วหันหลังอ่ะ มันจะเหมือนบนบนล็อกอ่ะกลมๆอ่ะอยู่ในแคปซูลอ่ะ แล้วคิดสภาพว่ามันเรียงกัน โคตรสวยทุกคนสวยมาก อันเนี้ยเวเฟอร์อยากได้ใครมีร้านเหมาะเหมาะขายเซตนี้ให้เวเฟอร์นะ เวเฟอร์ขออนุญาตเลย แปะลิงก์ข้างล่างใต้คอมเมนต์ให้เวเฟอร์หน่อย ไม่ก็ทักมาสู่ตัวใน Facebook ก็ได้นะเวเฟอร์บอกเลยว่าใครแนะนำนะเวเฟอร์จะดีใจมากๆเลยเพราะว่าเวเฟอร์อยากได้มากๆ แต่ให้อันดับที่สามเพราะว่ามันยังไม่สุด <laughs> อ่ามันมีที่สุดกว่านี้อ่าใจเย็นๆ โอเค ไปอันดับต่อไปเลยเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะ มาถึงอันดับที่สองกันแล้วทุกคน อันดับที่สองคืออะไรเอ่ย เราไปพูดกันถึงว่าสมัยเนี้ยเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยไม่ค่อยได้แบบแถมของเล่นแล้วใช่ไหม เมื่อก่อนเนี้ยเซเว่นจะมีซื้อเซเลบี้มั้งหรือซื้ออะไรนี่แหละมันจะแถมของเล่นมาด้วย ซึ่งของที่เวเฟอร์ชอบเนี่ยคือมนุษย์หินฟลินสโตน ตามภาพนี้เลย มนุษย์หินฟลินสโตนเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ มันสวยนะ มันคือมันไม่มีลูกเล่นอะไรเยอะหรอก แต่มันเวลาซื้ออ่ะมันก็เหมือนกับอ่า Happy Meal อะนะ คือซื้อหนึ่งเซตได้หนึ่งชิ้น ซื้อสองเซตได้สองชิ้น แต่ที่ความฟินเอ่อลืมพูดไปเมื่อตอนอันดับที่สี่เนาะ ความฟินของไอ้ของเล่นพวกนี้คือเวลาเราแกะห่อแล้วมันได้กลิ่นแบบ อ้ากลิ่นใหม่อ่ะ คือแบบมันฟินมาก ไม่รู้นะทุกคนเป็นป่ะนะ แต่เวเฟอร์เป็นคือแบบ ทุกครั้งที่แกะห่อมันมีกลิ่นใหม่เสยขึ้นหน้า ซึ่ง มันเป็นอะไรที่พอเราได้กลิ่นอ่ะ เราจะฟินมากๆเลย ถ้าถ้าคนสมัยเวเฟอร์อาจจะเข้าใจว่ากลิ่นใหม่เนี่ยมัน โอ้ อะอโรมาฟินเหลือเกินอะไรเงี้ย เวลาแบบเราแกะออกมาแล้วได้กลิ่นใช่ไหมแต่ทีเนี้ยเราพูดถึงมนุษย์หินฟลินสโตน คือเวเฟอร์อ่ะไม่ได้ชอบทั้งหมดหรอก แต่ถ้ามันมาประกอบกันอ่ะมันก็สวยว่ามันเป็นตัวชิ้นของเล่นแล้วก็มีฐานอยู่ข้างล่าง ซึ่งฐานมันก็จะล็อกกับตัวของเล่นพอดีไง อ่ะแต่แต่ที่เวเฟอร์ชอบในซีรีส์นี้ก็คือรถของฟลินสโตน ทุกคนรถของฟลินสโตนไม่ได้มาโง่ๆนะ คือในเทคโนโลยีสมัยนั้นอ่ะ มันเอาตัวคนเข้าไปนั่งไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมตามสภาพ แต่สมัยนั้นอ่ะ ตรงล้อที่มันเป็นหินหินเห็นปะ มันหมุนได้ทุกคน เห็นไหมดูตรงฐานมันเห็นไหม ตรงฐานมันอ่ะจะมีที่ล็อกล้อเป็นเดือยขึ้นมา คือตรงนั้นอ่ะ มันเอาไว้ล็อกไม่ให้รถอ่ะ มันไหล เพราะเพราะเพราะล้อมันหมุนได้จริงๆทุกคน เลื่อนเป็นรถเลย คือแบบสมัยนั้นแบบโอ้ my god เทคโนโลยีแบบโอ้ my god เลื่อนได้ ไม่อยากจะเชื่อ หินโง่ๆสามารถ วิ่งเป็นล้อได้ในขณะที่สมัยเนี้ยของเล่นบางชิ้นแม่ง ทำล้อมาโง่ๆแต่ว่า ขยับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย อ่าแล้วมันแบบโอ้โหไถลอ่ะแบบอย่างเท่เลย แล้วมาต่อถ้าสมัยนี้อยู่นะแบบ หืม บอกเลยว่าสวยมาก เรามาจบกันที่มนุษย์หินฟลินสโตนเราไปอยู่ที่อันดับหนึ่งกันเลยดีกว่า เพราะว่าทุกคนอาจจะลุ้นแล้วใช่ไหมว่าแบบเอ้ยอะไรเนี่ย อันดับหนึ่งคืออะไรอ่ะ ใช่ไหมหมายถึงให้เป็นอันดับหนึ่ง อ่าเอาลืมบอกทำไมถึงให้เป็นอันดับสองเพราะว่า คือมันสวยแล้วก็มันไม่ต้องขยับอะไรมากไงอย่างคือเราวางไปเลยเฮ้ยวางไปเลยในตู้อ่ะสวยๆแบบเป็นตู้กระจกอะคริลิกใช่ไหมแล้วส่องไฟใส่อ่ะ อู้สวยมาก เลยอยากได้เพื่อมาตั้งโชว์ โดยเพราะรถมันชอบมาก เลยให้เป็นอันดับที่สองไปเลย เอาละเราไปอยู่ในอันดับที่ทุกคนรอคอยกันแล้ว เราไปดูกันเลย เรามาอยู่อันดับที่หนึ่งกันแล้วตบมือ อันดับที่หนึ่งนะเป็นของเล่นที่แบบ เป็นของเล่นที่เวเฟอร์เนี่ยอยากจะได้คืนมามากที่สุดแล้วในบรรดาสาสี่อันดับที่ผ่านมา คือมันเป็น mechanic ที่แบบในยุคนั้นอ่ะ มันทำอย่างนี้ได้อ่ะ มันเป็นอะไรที่แบบ oh my god มาก สุดยอดมาก อลังการและ oh my god จริงๆนะ นั่นก็คือรถไฟของเล่น หรือว่ารถไฟหุ่นยนต์น่ะ ไม่รู้นะ มันชื่อภาษาไทยชื่ออะไร แต่ว่าชื่อจริงมันชื่อฮิคาเรียน อ่า เป็น เป็นรถไฟเนื้อเรื่องก็คือเราจะมีรถไฟใช่ไหม แล้วตัวร้ายมันจะเป็นตัวร้ายแบบเท่ๆเลย เป็นรถไฟเหมือนกัน แล้วแบบเป็นเหมือนพวกอาชญากรรมอ่ะ ปลดหัวรถไฟออกมาแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ก่ออาชญากรรม แล้วก็มีพวกเนี้ย รถไฟพระเอกเนี่ยที่มันแบบ ออกมา ซึ่งจำไม่ได้นะเนื้อเรื่องเป็นไงมานานมาก แต่ว่ารู้แค่ว่าพระเอกเนี่ยมันออกมาเหมือนกัน แล้วก็แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ตรงหัวขบวนอะกลายร่างเป็นหุ่นยนต์ใช่ไหม แล้วในตัวขบวนอะจะมีอาวุธ มีปืน มีแบบอ่าโล่อะไรอย่างเงี้ย แล้วขาเล็กๆแบบมันเท่อะทุกคนมันเท่แล้ว แต่ที่เวเฟอร์ชอบที่สุดคือรถไฟที่มัน อ่าของอ่าที่เวเฟอร์ชอบที่สุดนะ มันจะเป็นรถไฟเหลี่ยมๆสีแดงๆจำได้ พอเราบีบตรงข้างๆใช่ป่ะ ทุกคนหัวรถจักรมันกระเด้งออกมา แล้วแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์เลย คือแบบ mechanic แบบแปลงร่างอัตโนมัติอะ เข้าใจสมัยนั้นป่ะ คือแบบกดปุ๊บ พุ่งออกมาแปลงร่างกลายเป็นหุ่นยนต์อัตโนมัติ แล้วมันไม่ได้แบบทื่อๆโง่ๆนะ แบบเท่เลยแบบ แปลงร่างแบบไอ้ตรงไอ้เนี่ย อ่า ประตูรถข้างๆอ่ะ แม่งพับขึ้นมากลายเป็นเกาะไหล่แล้วก็มีแขนลงมาให้เลยแบบ เฮ้ย บ้านะ สมัยนั้นเทคโนโลยีทำได้ขนาดนี้ โอ้โห แบบมันเป็นอะไรที่อึ้งมากแล้ว ตอนนี้นะเวเฟอร์บอกตรงว่าเป็นสิ่งที่เวเฟอร์อยากได้มากที่สุดเลย อย่างที่บอกนะเหมือนเดิมนะ ใครมีขาย ใครมีลิงก์ ใครมีเว็บอะไร คอมเมนต์เลย เวเฟอร์สนใจมาก คอมเมนต์มาได้เลย นะ เวเฟอร์สนใจสุดๆ เลยกลายเป็นอันดับที่หนึ่ง หนึ่งข้างเดียว ใช่ หนึ่งไปเลย วู้ฮู้ โอเค เอาล่ะ ทีนี้เราก็หอมปากหอมคอกันพอแล้วเนาะสำหรับ topic ที่เวเฟอร์ได้พูดไปในวันนี้ หวังว่าทุกคนจะสนุกสนานกันนะ และนั่นแหละคือของเล่นที่เวเฟอร์เมื่อก่อนเนี่ยเวเฟอร์เคยมีพวกเนี้ยหมดเลยนะ เคยมีหมดเลย แต่ตอนเนี้ยไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่สักชิ้นเลย บริจาคหมด ก็ใครจะไปรู้ว่ามันจะหายากในอนาคตใช่ไหมล่ะ เมื่อก่อนเราเป็นเด็กๆอะ เราก็เล่นอย่างเดียวใช่ไหม พอถึงเวลาเราไม่เล่นเราก็แค่ทิ้งขาย ไม่ได้ขายด้วย บริจาคทิ้ง เพราะว่าเราไม่คิดว่ามันจะ ก็ใครจะรู้อ่ะ ไอตัวนั้นอ่ะ ราคามันก็ไม่สูงใช่ไหมล่ะ อย่างมนุษย์หินฟลินโตนเงี้ย ซื้อเซเว่นมันก็ไม่สูงอะไร แฮปปี้มิล ใช่ไหม แต่ใครจะไปรู้ว่าเดี๋ยวนี้มันจะ หายากแล้วหาไม่ได้ใช่ไหม ใครจะไปรู้อ่ะใช่ไหม เออ นั่นแหละ แต่อย่างที่บอกนะ ถ้ามีเว็บหรือร้านอะไรนะ บอกเวเฟอร์เลย เวเฟอร์สนใจมากๆ นะครับ โอเค เอาล่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะ ถ้าชอบแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เวเฟอร์ด้วยการกด กดเดี๋ยวจะต้องชี้ข้างบนก่อน กดแชร์ กดไลค์ และอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะ ถ้าเป็นคนมาใหม่นะ Subscribe เวเฟอร์ด้วยนะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะครับ แล้วก็สนุกไปกับมันนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วก็ไลฟ์หน้านะ ไว้เจอกันใหม่กับเจ้าแม่แมวดำ Kurolumi มาเป็นสาวกเจ้าแม่กันเยอะๆนะ รักทุกคนนะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบายจ้า